สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์ Col)4 บทที่สี่ข้อสิบห้าถึงสิบแปดนะครับผมให้หัวข้อว่าคำกำชับให้เห็นคุณค่า หลังจากที่ท่านอาจารย์เปาโลได้หนุนน้ำใจเรื่องชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์หนุนน้ำใจเรื่องวิธีการที่จะประกาศพระนามของพระเจ้าหนุนน้ำใจเรื่องของผู้ร่วมงานของท่านแล้วเนี่ยนะครับท่านอาจารย์เปาโลยังได้กำชับพี่น้องเหล่านั้นจากจดหมาย ตอนสุดท้ายของพระคัมภีร์ Col)4 ท่านอาจารย์เปาโลไม่ได้เป็นคนก่อตั้งคริสตจักร Col)4 นะครับแต่ว่าท่านอาจารย์เปาโล เป็นห่วงคนเหล่านี้จึงได้เขียนจดหมายออกไปเพื่อจะกำชับพวกเขาเหมือนพ่อนะครับที่กำชับลูกเหมือนกับพี่ที่กำชับน้องท่านจงแสดงความนับถือพวกพี่น้องที่อยู่ในเมืองลาวดีเซียแทนข้าพเจ้าด้วยกับนางนุมฟาและคริสตจักรที่อยู่ในเรือนของนางด้วยและเมื่อพวกท่านได้อ่านจดหมายนี้แล้วจงส่งไปให้อ่านในคริสตจักรที่อยู่ในเมืองลาวดีเซียด้วยและจดหมายนี้จดหมายที่มาจากลาวดีเซียฉบับนั้นท่านจงอ่านด้วยและจงบอกอาอาคริปปัสว่าการรับใช้ซึ่งท่านได้ได้รับทำในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจงระวังทำให้สำเร็จ คำแสดงความยินคิดถึงนี้เป็นลายมือของข้าพเจ้าเปาโลขอท่านจงระลึกถึงโซ่ตรวนของข้าพเจ้าขอให้พระคุณดำรงอยู่กับท่านด้วยเถิด จากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านย้ำสามข้อด้วยกันสิ่งแรกก็คือท่านย้ำให้เห็นคุณค่าของความเป็นพี่น้องข้อสิบห้า บอกว่าให้แสดงความนับถือไปยังลาวดีเซียท่านอาจารย์โลผูกพัน Col)4 กับกับลาวดีเซียเพราะมันอยู่ใกล้กันมากครับลาวดีเซียกับ Col)4 อยู่ใกล้กันและท่านบอกว่าพวกท่านนะ ช่วยไปทักทาย ลาวดีเซียด้วยและจดหมายของลาวดีเซียนะท่านก็เอามาอ่านด้วยนะอาจารย์เปาโลต้องการให้มีความผูกพันอาจารย์เปาโลพยายามเชื่อมคนเข้าด้วยกันคำว่าทักทายในข้อที่สิบห้าที่อาจารย์เปาโลบอกให้ไปทักทายเนี่ยนะครับคำว่าทักทายในภาษาเดิมเนี่ยนะครับ หมายถึงเอ่อต้อนรับหมายถึงกอดได้ด้วยในอ้อมแขนเนี่ยนะครับนั่นคือความคำความหมายคำว่าทักทายความรู้สึกอบอุ่นที่เป็นการเป็นพี่น้องกันคริสตจักรยุคแรกประชุมในบ้านเขาไม่มีอาคารนมัสการจนประมาณปีที่สามร้อยคริสตศักราช ลาวดีเซียเป็นศูนย์กลางของเมืองของการค้าดังนั้นเองเนี่ยนะครับ ความวุ่นวายของสังคมก็ไม่ได้สามารถจะลบให้ความรักฉันพี่น้องหายไปแต่นั่นแหละครับ พอหลังจากนั้นอีกหลายปีต่อมาคริสตจักรเริ่มเติบโตขึ้นคริสตจักรแห่งนี้เนี่ยนะครับท่านยอห์นได้กล่าวในพระคัมภีร์วิวรณ์บอกว่าพวกเขาเป็นคริสตจักรที่ไม่ร้อนไม่เย็นพวกเขาเคยเข้มแข็งครับแต่พอหลายปีผ่านไปนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคริสตจักรนั้นก็คือพอนานไปนานไปความเป็นพี่น้องลดลงนะครับและไม่ ไม่ร้อนไม่เย็นเกิดขึ้นแทนอันที่สองก็คือเห็นคุณค่าของพระคำของพระเจ้าจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับพระคัมภีร์ในข้อที่สิบหกท่านอาจารย์เปาโลบอกว่าให้เอาจดหมายเนี่ยไปส่งให้กับลาวดีเซียและเอาจดหมายที่อยู่ในลาวดีเซียมาอ่านด้วย ท่านต้องการให้เห็นถึงพระวจนะของพระเจ้าว่าท่านอ่านแล้วจงส่งให้คนอื่นด้วยต้องมีการ อ่านส่วนตัวและแบ่งปัน เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราเข้าใจพระคำของพระเจ้าเราเข้าใจแล้วควรแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยคริสตจักรจะไม่เข้มแข็งถ้าไม่มีการแบ่งปันพระวจนะอันที่สามก็คือเห็นคุณค่าของการทำพันธกิจในข้อสิบเจ็ดท่านบอกว่าจงบอกอาริอาคริปปัสบอกว่าการรับใช้ซึ่งท่านทำอยู่นั้นระวังทำให้สำเร็จทำไมท่านต้องกล่าวอย่างนี้ครับเพราะหลายคนเนี่ยนะครับที่ท่านกำชับเพราะว่าหลายคนเริ่มต้นแล้วก็หนีท่านไปบางคนหนีไปแล้วก็กลับคืนมาอีกเช่นมาระโกแต่กันเองท่านอยากจะให้ทุกคนนั้นมีแรงจูงใจที่ถูกต้องในการรับใช้พระเจ้าโดยท่านสรุปในข้อสิบแปดว่าข้าพเจ้าก็ ทุ่มเทในการรับใช้พระเจ้าและเดี๋ยวนี้ก็ต้องถูกโซ่ตรวน ตรวนเอาไว้นะฮะเพราะความรักที่มีในพระเยซูคริสต์เจ้าดังนั้นเองท่านได้กำชับสุดท้ายในวันนี้สามข้อ หนึ่ง ท่านกำชับให้เห็นคุณค่าของความเป็นพี่น้องสำคัญกว่าเรื่องอื่นๆอันที่สองเห็นคุณค่าของพระคำของพระเจ้าอันที่สามเห็นคุณค่าของการทำพันธกิจขอพระเจ้าอวยพรครับ